จ้ายามเช้าค่ะ แดดแฮงมื้อนี้ มาสามมื้อฝนบ่ตกค่ะ แม่แล้งมา เพิ่น น้ำเต็มสระเลย เดี๋ยวคู่ซาฝั่งนี้ พุ่น แบกหมากจกพุ่น คักเนาะ ผักกระเฉดงามงามพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง น้ำล้นสระเลย
น้ำเต็มสระ
ต้นกล้วยงามแล้ว แปนเลย เติดเลย สบายพุ่น กำลังสิใหญ่ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยนึง วิวต้นตาล สวย ไปเบิ่งเขา สิพาไปเบิ่งเขาค่ะ มาแล้วเดมอน ต้นสะตอ มันจิรอดบ่บุนี่ กล้วยไข่ หมากม่วงใหญ่ ต้นกล้วยต้นนี้นี่
เดี๋ยวก็รอ
บ่ใหญ่เป็นจักเทื่อแก่นๆ หมากมี่กำลังแตก ติดแล้ว เอามาปลูกใหม่ค่ะนี่ กล้วยเล็บมือนาง ต้นทุเรียนน้ำ เหลือง ใบเหลืองแล้ว บ่ได้ปุ๋ยจักเทื่อ อันนี้ข่าใหญ่ นี่ก็ต้นหมากม่วง ต้นกล้วย